งอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม
กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง 50 เป็นกล้วยที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นกล้วยที่ให้ผลผลิตเยอะ จำนวนลูกดก และมีขนาดใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันการขยายพันธุ์ด้วยหน่อเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด การเพาะเนื้อเยื่อกล้วย จึงเป็นอีกหนึ่งวิธีขยายพันธุ์ที่มาช่วยรองรับความต้องการของเกษตรกร เพราะการเพาะเนื้อเยื่อนั้นสามารถทำได้เฉลี่ยเดือนละ 5,000 ต้น ถือว่าเป็นการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ใช้เวลาสั้น แต่ได้ปริมาณที่เยอะ แถมยังปลอดโรค และได้สายพันธุ์ตรงตามที่ต้องการ ในราคาสบายกระเป๋า เพียงต้นละ 25-30 บาท การเพาะเนื้อเยื่อกล้วย จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของเกษตรกร ที่สามารถสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ และกำลังมาแรง
พี่ตุ้ยครับ ตุ้ยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป้เองครับ พี่ตุ้ยเชิญมาคุยกันผ่านไม่ผ่านมุ้งลวดได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มันเหมือนมีม่านประเพณีกั้นเราอยู่ เชิญครับพี่ตุ้ยครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมเป้อารักษ์ครับ
ค่ะ
พี่ตุ้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ตุ้ยชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวศิวลีอ้นแดงค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นสวนแม่น้ำหวานครับผมไม่มีอะไรเกี่ยวกับคำว่าน้ำหวานเลย
ที่เป็นสวนแม่น้ำหวานเนี่ยเนื่องจากคุณแม่
ครับ ครับ
ขายน้ำผลไม้ปั่น
อ๋อ
แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยทำงานประจำอยู่
ครับ
ปัจจุบันก็ทำงานประจำอยู่
ครับ
ค่ะ แต่ก็คือจะฝากคุณแม่ขาย เวลาลูกค้าโทรถามเนี่ยก็ให้ไปร้านแม่น้ำหวาน
อืม อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติ
ให้เกียรติคุณแม่
คุณแม่ก็เป็นสวนกล้วยแม่น้ำหวาน
ยะ สวนกล้วยแม่น้ำหวานนะครับผมวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่องราวของสวนกล้วยแม่น้ำหวานนะครับผมอ่ะผมขออนุญาตเดินเข้าไปข้างในกับพี่ตุ้ยแล้วกันนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ผมเดินเข้าไปได้เลยป่ะครับ
เชิญเลยค่ะ
โอเคนะครับขออนุญาตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในฟาร์มเพาะเลี้ยงกล้วยนะครับผมอยากจะที่ผมบอกไปนะครับว่าผมไม่เคยเห็นต้นกล้วยแบบนี้เลยครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปเจาะลึกนะครับ เราจะถามพี่ตุ้ยก่อนว่าทำไมถึงมา เพาะเลี้ยงกล้วยครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจเลย
อ้าวมันเป็นยังไงครับ
เกิดจากที่ว่าเราอยากจะลองมาทำเป็นเกษตรกรฝึกหัดดู
อือฮึ
ค่ะ มีที่ดินอยู่ที่บ้านเป็นของคุณปู่
ครับผม
เราก็เลยเริ่มจากเราก็เป็นพนักงานประจำเนาะ
ครับผม
ก็เลยเริ่มจากกล้วยอย่างแรกเลย ง่ายสุด ไม่ต้องไปดูแลเยอะ
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วก็เปิดนิตยสารเล่มหนึ่งได้เอากล้วยสายพันธุ์หนึ่ง
ผม ครับ
ค่ะ ของท่านอาจารย์กัลยาณี
ครับ
เป็นงานวิจัยของมหาลัยเกษตรศาสตร์ ปรากฏว่าเครือใหญ่มาก
ครับ
เราก็เลยสืบเสาะหาเพื่อที่จะซื้อมาเป็นมิ่งขวัญของสวน ปรากฏว่าได้มายากมาก
ครับผม
ต้องไปเข้าแถวซื้อในงานมหาลัยเกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์แฟร์
อ๋อ ครับผม
คนละ2ต้น โควต้าได้แค่นั้น
ได้แค่นั้น อ่าฮะ
มันยาก
แล้วเราเลยทำยังไงฮะ
เราก็เลย ขอแรงน้องนักศึกษาเข้าแถวซื้อให้เรา
ครับผม อ่าฮะ
ได้มา100ต้น
โอ้ ไหนบอกยาก <laughs> อ่าฮะ
ใช้ความพยายามมากค่ะ 100ต้น
แล้วยังไงต่อครับผม
ก็อยากได้มากกว่านั้น
ครับผม
ก็เลยไปสืบเสาะหาก็ไปขอพบ
ครับ
ท่านอาจารย์กัลยาณี
กัลยาณีครับผม
ที่อำเภอปากช่อง
ครับผม
ค่ะ ขอความจำนงมาว่าอยากจะได้มากกว่านี้ โทรไปประมาณเดือนกุมภาบอกว่าตุลาค่อยเปิดรับจองคิว
เฮ้ย
โอ้โหมันยากมาก
โอ้โหฮอตจริงๆนี่มันกล้วยนะเนี่ยมันไม่กล้วยแล้วครับตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องกล้วยๆแล้ว
ใช่ ก็ยังอยากได้อยู่
อะไรยังไงต่อครับผม
ก็เลยเอ๊ะ มันเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อืมอ๋อนี่เป็นกล้วยพันธุ์เยื่อเหรอครับ
ค่ะ จากมหาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะเป็นเทคโนโลยีของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมา เราก็เลยทำต่อเลย
ครับ ไปเรียนนะครับ
ก็ศึกษาต่อก็เอาไปจ้างที่ห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทำ ปรากฏว่าห้องแลบเนี่ยต้องการโควต้าตั้ง
ครับผม
20,000 ต้น
อ่าฮะ
เยอะเกินเลยลองบอกขาย มีคนที่มีความต้องการเหมือนเรา
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอาชีพตั้งแต่นั้นมา
คือเราไปให้ห้องแลบทำ
ตอนแรกจ้างห้องแลบ
ครับผม
ปัจจุบันเราก็ทำมาหลายปีเข้าหลายปีเข้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มเป็นอาชีพจริงจัง
ครับผม
ได้กำไรมาเราก็เอากำไรส่วนหนึ่งอะปันไปซื้ออุปกรณ์ห้องแลบมาทำเอง ปัจจุบันมีห้องแลบเป็นของตัวเอง
มีห้องแลบเป็นของตัวเอง
ใช่
คือกล้วยจากคุณกัลยาณีเนี่ยคือเป็นกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ค่ะเป็นพันธุ์ตั้งต้น
ถึงได้
แต่นับจากนั้นมาเราก็เริ่มเสาะหาหลากหลายสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ที่คิดว่ามีคุณภาพ
ครับ ครับผม
สายพันธุ์ที่เป็นเขาเรียกว่าพันธุ์เศรษฐกิจ
ได้รับความนิยมรสชาติดี
ใช่ ใช่ เลยได้มาอีกเยอะแยะเลยยกตัวอย่างเช่น
ครับผม
กล้วยไข่เกษตรศาสตร์2
โอ้โห
ของมหาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกันของดร.เบญจมาศ
อันนั้นก็คือเป็นพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมเลย
คิดว่าเป็นพันธุ์คุณภาพ
ครับผม
ค่ะ สามารถส่งออกได้
ครับแล้วเรียนจบอะไรมาครับทำไมถึงมาทำตรงนี้ได้ครับผม
ก็เรียนจบ วิศวะมาสายวิศวะ
วิศวะ สาขาอะไรครับ
สาขาโทรคมค่ะ
เกี่ยวมากกับการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับผมเรียกว่าเป็นการเรียนโดยตรงเลย
เกี่ยวมากค่ะ
<laughs> ไม่ตรงเลย
ค่ะ ไม่ตรง
คือมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมโดยการนำเรียกว่าเอาความตั้งใจตั้งไว้แล้วก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมว่าเพาะเลี้ยงยังไง
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนมาทำการเกษตรนะครับทำอะไรมาก่อนครับ
ทำงานบริษัท
ทำงานบริษัทซึ่งบอกไม่ได้ใช่ไหมครับในวันนี้
ค่ะ <laughs> เก่ง
ทำงานบริษัทนาซาเนี่ย
ทำ <laughs> ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ปัจจุบันก็ยังเป็นพนักงานบริษัทอยู่
โอ้โหอันนี้คือเป็นงาน
จันทร์ถึงศุกร์
นี่เป็นพาร์ทไทม์
เข้าออฟฟิศ เป็นพาร์ทไทม์
วันนี้ลามาเพื่อรายการเกษตรศาสตร์เลยขอบคุณมากนะครับพี่ตุ้ยครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
และอย่างนี้แบ่งเวลายังไงครับผมก็คือจันทร์ถึงศุกร์ทำงาน
ปกติแล้วก็จะมีทีมงานเขาเรียกว่า มือโปร
ครับ
ดูแลให้เรา
แล้วทำมาทั้งหมดกี่ปีครับผม
ปีนี้น่าจะเข้าปีที่6แต่เวลาว่างหรืออะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆจนปัจจุบันเราเป็นบริษัท
ครับผม
ค่ะ
ก็คือขายกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจบเป็นบริษัท
ขายกล้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในนามบริษัทไบโอเทคโนโลยีฟาร์ม
แล้วกล้วยที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับแตกต่างจากกล้วยธรรมดายังไงครับทำไมจะต้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
อย่างแรกเลยคือปลอดโรค
แล้วโรคของกล้วยจะมีอะไรบ้างครับ
โรคของกล้วยจะมีตายพายหนอนกอตายพายนี่จะขั้นรุนแรงสุดถ้าจุดไหนที่เป็นตายพายเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะไม่สามารถที่จะปลูกกล้วยต่อได้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพันธุ์นี้
ถ้าเป็นออกจากห้องแลบเนี่ยพื้นฐานเบื้องต้นก็คือกล้วยจะปลอดโรคมาอย่างที่สองคือการผลิตเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยมันจะสามารถผลิตได้ในปริมาณที่มาก
เป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แล้วกล้วยของที่เนี่ยครับผมมีพันธุ์อะไรบ้างพิเศษยังไงบ้างครับ
หลักๆเลยที่มีเยอะมากที่สุดก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า
ครับผม
สายพันธุ์ไส้เหลืองเพราะว่าคนไทยชอบทาน
ในบรรดาการเพาะเลี้ยงกล้วยที่เรียกว่าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยครับผมที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่คิดว่าค่อนข้างจะดีที่สุด
ครับ
ณปัจจุบันที่มันจะได้ผลผลิตค่อนข้างดกมาก
คือทุกคนที่เอาไปเนี่ยเครือใหญ่แน่นอน
เครือใหญ่แน่นอน ค่ะ
ทำไมถึงต้องอยู่ในสแลนครับผมเพราะว่าปกติกล้วยเนี่ยเขาปลูกตามมีตามเกิดทำไมการเพาะเลี้ยงกล้วยต้นเล็กๆต้องอยู่ในสแลนนะครับผม
ที่ต้องอยู่ในสแลนเพราะว่าจากห้องแลบมาเราเลี้ยงอนุบาลทนุถนอมอย่างออกมาจากห้องแอร์
ครับผม
เราก็ต้องค่อยๆปรับ สภาพเขาจากห้องแอร์ก็มาอยู่ในโรงเรือนที่มีสแลนก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนปลูกอะค่ะเราค่อยเอาออกแดด
ครับ อันนี้คือ ต้นกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ไส้เหลืองและอันข้างหลังนะครับผม
เหมือนกันค่ะแต่อันเนี้ยก่อนที่เราจะย้ายลงถุงค่ะเราจะเพาะโดยลงถาดกล้าด้วย
ครับ ถ่ายกล้าก่อนเพราะว่าจะปริมาณที่เยอะกว่า
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ค่อยๆลงถุงถุงนี้ข้างในเป็นดินอะไรอะครับผม
จริงๆแล้วเราจะใช้ขุยมะพร้าวแต่บางรุ่นเนี่ยเราก็จะต้องใช้แกลบดำด้วย
เพราะว่า
บางทีเราก็หาวัสดุปลูกไม่ได้
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่อยู่ในถาดกล้าเนี่ยค่ะ
ครับผม
ที่เราต้องใส่ถาดกล้าเพราะว่าเราเลี้ยงจากพีทมอสเลี้ยงพีทมอสแล้วก็ใช้ขุยมะพร้าววัสดุปลูกราคาค่อนข้างสูง
ครับผม
เราก็เลยจำเป็นจะต้องเลี้ยงในพื้นที่ถาดที่เล็กๆก่อน
เล็กๆหน่อยนะฮะแล้วค่อยเอามาลงถุงพร้อมขาย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนลงถุงก็ใช้วัสดุปลูกอีกแบบหนึ่ง
ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าว
ครับผม
ค่ะ
พวกนี้มันอายุเท่าไหร่ครับผมก่อนที่เราจะขายได้อะครับ
ก่อนที่เราจะขายได้อยู่ประมาณ1เดือนครึ่งถึง2เดือน
อ๋อต้นแค่นี้1 เดือนครึ่ง2 เดือน
ก็จะได้ไซส์ใหญ่สุดที่เห็นในแปลง
ครับผมแล้วเขาก็เอาลงไปแล้วก็ไปปลูกได้เลย
ไปปลูกลงดินสัก2เดือนต้นก็จะโตเท่าหัวเข่าแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆถ้าเทียบกับขุดหน่อมันก็จะโตไวกว่าแบบขุดหน่อด้วย
อือฮึ เหรอกว่าที่มันจะออกผลนี่มันประมาณนานเท่าไหร่
ประมาณ8เดือนเริ่มจะออกปลีแล้วก็3เดือนกล้วยก็จะเต็มที่แล้วก็ตัดเครือออกมาขายได้
ออกปลี ประมาณปีหนึ่งก็คือจะได้เงินคืนมา
ได้เงินคืนมา
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงทดลองของคุณตุ้ยนะครับผมซึ่งมีตัวละครลับนะครับผมของเราคือคุณผู้พันนะครับผู้พันกวีนะครับสวัสดีครับผู้พันกวีครับผมผู้พันกวีคือคนที่รับพันธุ์กล้วยมาจากคุณตุ้ยใช่ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ครับถูกต้องครับ
แล้วก็มาลองเพาะดูคุณตุ้ยก็ถือว่าใช้เป็นโชว์รูมเลยว่าลูกค้ามาดูว่าเฮ้ยมันปลูกได้จริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณภาพดีไหมครับผู้พัน
ดีครับดีมากเลยครับ
ได้ข่าวผู้พันเอาผลไม้พวกนี้ไปขายข้างนอกด้วย
ครับได้ผลิตผลเสร็จก็เอาออกไปวางขายข้างนอกครับ
รสชาติดีเลย
ดีครับ
ปากช่อง 50 นี่มันมีข้อดียังไงครับผม
ข้อดีคือค่อนข้างที่จะดกมาก แล้วก็รสชาติหวานอร่อย เป็นพันธุ์เพื่อเศรษฐกิจได้เลย
อ๋อเพื่อขายได้เลย
เพื่อขายได้เลย
ขออนุญาตเสริมอีกนิดคือ
ครับผม
เปลือกจะบาง
ครับผม
เปลือกจะบาง
เปลือกจะบางครับ
ค่ะ
คือเนื้อเยอะ
ทานได้เยอะ
เดี๋ยวเราจะย้ายไปดูนะครับต้นกล้วยที่ออกลูกแล้วแล้วก็เราจะไปดูวิธีการคัดเลือกหน่อว่าหน่อไหนมันจะสมบูรณ์พอที่จะเลือกไปทำเนื้อเยื่อตุ้ยนำไปเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผลิตผลของปากช่อง 50 นะครับเป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
คุณผู้พันกวีบอกว่ายังไม่เยอะมากใช่ไหมครับ
ครับยังไม่เยอะมาก
เพราะว่าอะไรครับผู้พันครับ
ช่วงสภาพอากาศช่วงก่อนจะออกลูกช่วงนั้นเป็นอากาศร้อนมากทำให้สภาพของต้นของเครือของอะไรเนี่ยมันทำให้
ออกให้น้อย
ออกได้น้อย
ครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาดูแค่ลูกนะครับเราจะมาดูที่ต้นกล้าต้นหน่อที่เรียกว่าจะนำไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ขนาดไหนหรือว่าลักษณะยังไงครับเราถึงจะควรนำมันไปเพาะต่อ
ลักษณะหน่อที่เหมาะสำหรับที่เราจะขุดเอาไปเป็นแม่พันธุ์
ครับผม
นะคะ ลักษณะหน่อก็คือจะมีใบเขาเรียกว่าใบดาบ
แบบนี้เหรอครับ
แบบนี้เลยค่ะเรา
ต้องมีใบที่คมนี่เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วก็
ถ้าลักษณะนี้คือเป็นลักษณะที่เหมาะสมสำหรับการเอาไปทำแม่พันธุ์
อายุประมาณเท่านี้เลยนี่ประมาณ1
ค่ะ
เดือนมั้งครับ
ประมาณเดือนถึง2 เดือน
อันนี้ก็ขุดไปทำเนื้อเยื่อได้
ใช่
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผมรบกวนพี่ตุ้ยพาผมไปที่ห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไปดูดิว่าพี่ตุ้ยสร้างมันออกมายังไงที่ได้เป็นหลักเป็นร้อยเป็นพันต้นเนี่ย
ยินดีค่ะ
รบกวนนะครับ
เชิญค่ะ
วันนี้ขออนุญาตลาผู้พันกวีก่อนนะครับผมผู้ให้เอื้อเฟื้อสถานที่โชว์รูมนะครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับผู้พัน
<chuckles> ขอบคุณครับ
ต้นขนาด 15-20 เซนก็ราคาต้นละ 25 บาท
แล้วปกติเดือนหนึ่งกี่ต้นนะครับผม
ทำได้ 10,000 ถึง 20,000 ต้นค่ะ
10,000 ต้นคูณกับ 25 บาทนะครับผมก็คือ 250,000 บาทงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม